อีแอบคืออะไร อีแอบก็คือผู้ชายในร่างผู้ชาย เอ้ยไม่ใช่ ผู้ชายร่างผู้ชาย แต่จิตใจเขาไม่ใช่ผู้ชาย อาจจะชอบผู้ชายด้วยกันชอบผู้หญิงด้วย หรือว่าชอบทั้งสองอย่าง มันก็มีหลายประเภทนะ จากนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการสังเกตอีแอบหรือ บุคคลที่มีความซ่อนเร้นเป็นนางเก้งอยู่เนี่ยยังไงบ้างมาฟังกันเลยนะ อันดับแรกจะต้องดูว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยพูดไม่จีบปาก จีบคอ
Are you still using the same belt?
คือผู้ชาย
Well, it's definitely time for a change.
แท้ๆเนี่ยเขาจะพูดจา
And here they are, the new legendary belts.
ห้าวๆ
They are super easy to use.
มันจะมีลักษณะมีกลิ่นของ
Just like this, one loop, two loop, put it over and give it a little pull, and boom, they're done.
ความเป็นผู้ชาย เนี่ยปรากฏอยู่ ซึ่งคนทุกคน จะรับรู้ได้
And I commute 60 miles per day and I never feel uncomfortable.
แต่ถ้า มันมีความผิดเพี้ยน มีจริตจักก้าน มีความเอ็นเอียง มีจีบปากจีบคอเล่นคำเล่น จิกคำ มีการกัดอะไรเงี้ย ให้เดาไว้ก่อนว่ามีกลิ่นความเป็นอีแอบหรือเก้งกวางเนี่ย ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายที่พูดจาเล่นลิ้นจีบปากจีบคอหรือว่ากัดเก่ง จะเป็นเก้งเป็นกวางซะหมดนะ บางคนก็เป็นผู้ชายแท้ๆมีลูกมีเมีย ไม่เล่นด้วยกับเกย์กระเทยเนี่ย ก็พูดจาอย่างนี้ก็มีนะเขาเรียกว่าผู้ชายปากจัด มาดูข้อ2กัน วิธีนี้ง่ายมากเลย ลองทำให้เขาตกใจหรือว่าลองสังเกตเวลาเขาตกใจอย่างเช่น ลื่นล้มหรือว่ามีสัตว์แปลกๆตุ๊กแกหรืออะไรที่เขาไม่ชอบเนี่ยทำให้เขาตกใจ สิ่งที่คนตกใจ อันดับแรกจะทำก็คือการอุทาน ลองสังเกตดูนะ ว่าเขาอุทานว่าอะไร บางคนอาจจะมีอุ๊ย บางคนอาจจะว้ายออกมาเลยเนี่ยอาจจะร้ายแรงไปหน่อย หรือผู้ชายบางคนไม่มีอาการโวยวายหรือแสดงอาการใดๆก็ย่อมเป็นผู้ชายแท้ๆ แต่ถ้ามีอุ๊ย มี ว้าย มีดอกทองหรือมีอะไรอย่างเงี้ยหลุดออกมา ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามีกลิ่นความเป็นเก้ง ข้อต่อมาเรื่องการกินข้าวมารยาทบนโต๊ะอาหารไอ้นี้ดูไม่ยาก ดูการจับช้อนการจีบปากจีบคอกินข้าว อันนี้ดูไม่ยากนะ ผู้ชายแท้ๆเขาว่าจะกินแบบธรรมดา ไม่ต้องละเมียดละไมจับช้อนก็จับเต็มไม้เต็มมือ นิ้วก้อยไม่ต้องกระดิก นิ้วนางไม่ต้องช่วยเสริมเด้งออกมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะมีเด้งเด้งนิดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือการจับแก้วน้ำการจับแก้วต่างๆเนี่ยผู้ชายก็จะจับเต็มมือ5มือ5นิ้ว แล้วก็ยกขึ้นดื่มปกติ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความพิรุธเก้งกวางวิญญาณเก้งกวางเข้ามาเนี่ย นิ้วก้อยจะเริ่มมาละจับแก้วก็กระดิกนิดนึง หรือว่าแบบ การ หักข้อมือการดื่มอะไรเงี้ยมันจะมีจุดสังเกตนะต้องดูดีๆ ต่อไปก็คือเรื่องการเข้าฟิตเนสปัจจุบันต้องยอมรับด้วยว่าการดูแลสุขภาพทุกเพศทุกวัยตอนนี้หันมาให้ความสนใจกันมากเพราะว่าเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงแต่ฟิตเนสคือจุดศูนย์รวมของจุดๆๆนะส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกที่นะคือส่วนใหญ่อะผู้ชายที่แท้เขาก็จะมีบ้างที่จะไปฟิตเนสตามโรงแรมตาม ยืน community mall หรือว่าตามสถานที่ต่างๆเขาก็มีนะผู้ชายแท้ๆไปเล่นแบบจริงจังแต่มันก็จะมีนางอีแอบเก้งกวางซึ่งต้องยอมรับว่ามีเยอะ ที่ไปเล่นฟิตเนสแล้วก็ บังเอิญนะเธอแบบว่าอาบน้ำแล้วก็ ก็ลืมปิดประตูหรือว่าแย้มไว้นิดนึงหรือว่าตอนเดินเข้าไปในฟิตเนสไปซาวน่าไปอาบน้ำอะไรก็มีสมอยชอยตามองกระจก คนนั้นน่ากินคนนี้ คือพยายามยิงเรดาร์ขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศโลกเพื่อที่จะดูว่า มีใครที่จะ สบตาเราหรือว่าเป็นสเปคเราอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศในฟิตเนสมันก็จะนอกจากจะมีกลิ่นของการออกกำลังกายแล้วมันก็จะมีกลิ่นของการ หรือคลื่นเรดาร์การจับเก้งกวางเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวอ่ะแล้วผู้ชายแท้ๆเขาไปเล่นที่ไหนกัน คือผู้ชายแท้ๆหรือคนส่วนใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งก็แล้วกันนะเขาก็จะไปตามสวนสาธารณะที่มันมีฟิตอย่างเช่นสวนลุมอย่างนี้หรือไปตามสวนหลวงร.9อย่างนี้หรือไม่ก็สวนรถไฟจตุจักรอย่างนี้มันก็มีเครื่องออกกำลังกายแบบธรรมดาไม่ธรรมดาสิเขาเรียกว่าเครื่องออกกำลังกายให้เราเล่นจะเป็นเล่นกล้ามเล่นท้อง บริหารตรงนั้นตรงนี้หรือจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหรือไม่ผู้ชายเขาก็จะไป เล่นฟุตบอลตามใต้ทางด่วนหรือตาม ฟุตซอลสนามฟุตบอลในร่มอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีประมาณนั้นซึ่งต้องยอมรับว่าเก้งกวางจะไม่ค่อยไปแบบนั้นกันหรือไปก็ไปน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะตีรังผึ้งต้องไปตีที่ฟิตเนสรับรองเก้งแต่ทั้งวง ข้อต่อไปก็สำคัญใครไม่ใส่เสื้อผ้าก็เป็นคนโป๊เปลือยนะการแต่งกายของชาวเก้งกวางอีแอบเนี่ยก็จะมีการพิถีพิถันเนียบกว่าชาวบ้านชาวช่องทั่วไป อย่างเช่นเสื้อเชิ้ตอะเสื้อเชิ้ตเพราะมันสำคัญยังไงมันต้องรีดถูกไหมว่ากลีบแขนต้องคมเสื้อต้องห้ามยับกลีบอะไรล่ะไหล่ต้องมีหรือไม่ถ้ากางเกงกรีบก็ต้องคมต้องเรียบต้องหอมการซักอกรีดก็ต้องพิถีพิถันต้องหอมจะไม่กลิ่นอับเหม็นสาบหรือว่า ไม่มีกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนี้ก็ไม่ได้นะเก้งกวางก็จะ ไม่ปลื้มกับตรงนี้ลุคต้องดูดีเสื้อผ้าต้องแบรนด์เนมหรือไม่ก็ กับการจัด องค์ประกอบเสื้อสีอะไรต่างๆ เสื้อสีขาวกางเกงสีครีมหรือแบบเป็นลุคพาสเทลเป็นลุคต่างๆ ต้องมีธีมนะจะใส่แบบ เก้งจะใส่แบบ no name ใส่แบบไม่มีธีมไม่ได้นะเขาต้องมีธีมของเขา และความเนียบความอะไรก็จะแตกต่างจากผู้ชายผู้ชายนี่เขาจะ อะไรก็ได้ง่ายๆเสื้อยืดกางเกงยีนรีดบ้างไม่รีดบ้างกางเกงก็ไม่ได้ซักบางทีก็คว้ามาใส่ไปก็ โอเคออกจากบ้านได้ไปทำงานหรือไปกิจกรรมได้ละคือไม่ต้องมาอะไรกันตรงนี้มากมายนะนี่ก็เป็นความแตกต่างดูให้ดีนะที่บ้านคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า วิธีต่อไปที่จะดูอันนี้ดูไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะต้องสังเกตใน Facebook ของเขาอันดับแรกเลยเปิดโปรไฟล์เขาขึ้นมาชายตาไปดูในคำว่าเพื่อน เราไปดูซิว่าเพื่อนเขาที่ Facebook นำขึ้นมาโชว์อ่ะ ถ้าเป็นผู้ชายเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วก็มีจะ ปาดสายตาดูปุ๊บเราจะดูว่าผู้ชายนี้จะดูเนี้ยบภาพโปรไฟล์จะดูแบบเนี้ยบสะอาดดูคลีนดูดีให้สังเกตไว้ก่อนว่า เพื่อนเราคนนี้หรือผู้ชายคนที่เราคุยด้วยค่อนข้างทำไมเพื่อนผู้ชายเยอะจังหรือว่า มีแต่เพื่อนแบบเนียบๆเนาะอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะซึ่งแตกต่างจาก ผู้ชาย ทั่วไปปกติเขาก็จะมีเพื่อนหลากหลายมีค่อนข้างจะเป็นเพื่อนผู้หญิงมีภาพผู้หญิงเป็นเพื่อนเนี่ยเด้งขึ้นมาค่อนข้างจะมากกว่าอันนี้ก็เป็นจุดสังเกต หรือว่าการเข้ากลุ่มของต่างๆในกลุ่ม Facebook ก็มี จุดสังเกตนะว่าเขาไปเข้าร่วมกลุ่ม ไปอยู่ในเพจใดมากๆเป็นเพจน้ำหอมเพจเครื่องใช้เสื้อผ้าการอัพ เครื่องสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเข้าไปดูนะว่าเอ๊ะ ผู้ชายของเราคนนี้เนี่ยทำไมไปเข้ากลุ่มแบบนั้นมากไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะลองเข้าไปดูได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องปากจัดจุ้ยจี้อย่างที่ตอนได้กล่าวไปแล้วเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะไม่จู้จี้จุกจิกแต่มันก็มีเหมือนกันนะผู้ชายที่จู้จี้จุกจิกแต่ถ้าเป็นเก้งกวางอีแอบเนี่ยเรื่องจู้จี้จุกจิกที่หนึ่งเลยขอให้บอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถต้องเนียบต้องสะอาดภายในต้องเรียบร้อยไม่มีกลิ่นในบ้านของนางก็ต้องเรียบร้อยนะการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่นอนหมอนมุ้งห้องน้ำต้องสะอาดแปรงสีฟันต้องห้าม วางเกะกะกระจกในห้องน้ำนี่ก็ต้องห้ามมีรอยของยาสีฟันกระเด็นไปโดนไอ้นี่ไม่ได้นะตู้เย็นต้องสะอาดพื้นไม่มีฝุ่นหลังคาต้องไม่มีหยากไย่นี้บ้านของนางต้องเป๊ะอย่างนี้มีดอกไม้มีกระถางต้นไม้ก็ต้องเรียงเรียงเรียงวางวางวางให้เป็นระเบียบคือดูมันเป๊ะไปหมดอย่างกับแมกกาซีนออกมาเดินได้แต่ละบ้านผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ชายแท้ๆตรงกันข้ามทุกอย่าง นี่ก็รวมวิธีการดูมาให้คร่าวๆก่อนแต่ยังมีวิธีการดูเยอะเลยนะ แต่ก็ใช่ว่าวิธีเหล่านี้เนี่ยจะไปสกรีนหรือว่าจะไปกรองเขาได้หมด ไม่ใช่ตาข่ายร่อนทองนะจ๊ะเราก็ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็วิธีดูหลากหลาย ซึ่งจากประสบการณ์ของเจ๊แล้วเนี่ย ผู้ชายที่เป็นผู้ชายแท้ๆแต่บางคนก็มีจริตจะก้าน มีปากคอร้าย กัดจิกผู้หญิงเก่งก็มีนะ มีลูกมีเมียครบแล้วก็ไม่เล่นด้วยกับพวกเพศเดียวกันก็มี ส่วน เก้งกวางอีแอบที่แบบเนียบมากได้รับการเทรนมาอย่างดีดูไม่ออกไม่มีพฤติกรรมต่างๆของ เก้งกวางที่เล่ามาแล้วให้ฟังเบื้องต้นนี้ใดๆเลยก็มีนะ คือหนึ่งนางจะดูเป็นผู้ชายผู้ชาย ไม่สะอาด ไม่ต้องเรียบร้อย ปากคอก็ไม่ร้าย ตาก็ไม่จิก ดูเป็นมิตรกับเกย์ด้วยกัน คือทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบดูดีไปหมดเป็นผู้ชายที่ simple simple แต่จริงๆแล้วเนี่ยนางก็แอบกินผู้ชายเหมือนกัน แบบนี้ก็มีจริงๆนะในสังคม หรือไม่ก็คือเป็นเก้งเป็นกวาง เป็นอีแอบเป็น ไม่แสดงออกเนี่ย แต่ไปชอบผู้หญิงก็มี เดี๋ยวนี้โลกมันแปลกได้อย่างในรายการทีวีก็มีอยู่ หลายรายการเหมือนกันที่ กระเทยแล้วกันว่าง่ายๆ ไปชอบทอม แล้วก็มีถึงขั้นมีลูกมีเต้ามีครอบครัว แล้วเขาก็รักกันดีนะ อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยุคปัจจุบันอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมด ขอให้เกิดความรักซึ่งกันและกันที่เป็นความรักความปรารถนาดี อย่างจริงใจและบริสุทธิ์มา ทำให้โลกนี้น่าอยู่ทำให้ครอบครัวที่เขารักกัน สามารถที่จะเติบโตไปด้วยกันได้สรรสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม แล้วก็แผ่ความสุขออกไปสู่สังคม มันก็เป็นเรื่องที่ดีกว่า ความจำกัดเฉพาะเพศชายกับเพศหญิงหรือเพศใดๆกับเพศใดๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่คำนิยามในตำราแต่ความเป็นจริงแล้วปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไป อะไรก็เปลี่ยนไป ความพอใจของคนสองคนอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องระบุว่าเป็นเพศใดๆ ซึ่งถ้าเขาเกิดความพอใจจริงความรักปรารถนาดี เขาก็สามารถจูงมือไปสู่อนาคตข้างหน้าที่หวานแหววได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสรุปวันนี้ แต่ยังไงก็ตามถ้าอยากรู้ว่า อีกวิธีที่ดู ยังไงในอนาคตเดี๋ยวจะนำเสนออีกนะ ยังไงคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดช่องให้เจด้วยนะจ๊ะเดี๋ยว รอบหน้าเจจะมาเมาอะไรอีกเนี่ย ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ